กว่า สี่ ปีในฐานะไอดอลสำหรับแอ๊นท์ วรินดา กัปตันสาววง Sweat สิบหก วงน้องใหม่ที่มาแรงในตอนนี้เรียกได้ว่ากว่าที่จะประสบความสำเร็จต้องผ่านอุปสรรคมากมายครับแม้จะเคยทำงานในวงการบันเทิงมาก่อนแล้ว แต่ก็ต้องกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งในฐานะนักร้องไอดอลเจ้าตัวเผยว่ากว่าจะมาเป็นหนึ่งในสมาชิกวง Sweat สิบหก นั้นเนี่ยต้องผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนัก ยอมรับว่ามีท้อบ้างเหนื่อยบ้าง แต่พอเห็นแฟนคลับแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจและพร้อมจะพัฒนาตัวเองครับ
เดบิวต์มา สาม ปี แต่ว่าก็รวมฝึกอีกปีหนึ่งค่ะ ก็ถือว่าอยู่ด้วยกันมานานค่ะ ถ้าถามว่ายากไหมในตอนแรกที่ออดิชั่นเข้ามาเนี่ย ก็ตอนนั้นเราออดิชั่นเราก็มีความสามารถเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเท่านั้นใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมายากตอนฝึกซ้อมรวมกันค่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีพื้นฐานไม่เท่ากันด้วย แล้วก็บางคนเต้นไม่เป็นเลยร้องไม่ได้เลยอะไรเงี้ย หรือว่าบางคนก็ยังไม่เก่งด้านใดด้านหนึ่ง แต่พอมารวมด้วยกันแล้วเนี่ย เราแอนเองก็ด้วยความที่อาจจะมีประสบการณ์ในด้านวงการบันเทิง เคยเป็นศิลปินมาแล้วด้วย แอนก็ต้องกลับไปเริ่มศูนย์ใหม่พร้อมเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ ซ้อมกันหนักมากๆด้วยค่ะ ต่อวันก็ประมาณซ้อมร้องสี่ชั่วโมง ซ้อมเต้นสี่ชั่วโมงภาษาอีกสองชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ ก็หนัก ก็ค่อนข้างเหนื่อย คือตอนเดบิวต์ตอนแรกเนี่ยด้วยความที่เราเป็นวงน้องใหม่ในวงการไอดอลใช่ไหมคะ ก็อาจจะยังไม่ได้มีคนรู้จักมาก ไม่มีแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราเริ่มออกงานบ่อยๆ มีเพลงให้เขาได้ติดตาม ก็จะมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น แต่ถึงแม้ว่าการเดินทางของเราเนี่ยมันอาจจะเดินช้าบ้าง หรือบางทีอุปสรรคเยอะ หรือบางทีแบบมีเจอนู่นเจอนี่ดราม่าต่างๆเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีช่วงที่เราต้องท้ออยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แต่เราก็แค่พยายามตั้งใจสู้มันต่อไป ถ้าเรามีฝันที่ยิ่งใหญ่แล้วเราก็อย่าเพิ่งรีบท้อดีกว่า พยายามมันต่อไปให้มันถึงสุดทางที่เราจะอดทนไหว แล้วก็สามารถแบบไปถึงจุดนั้นได้อะไรเงี้ยค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ